สวัสดีครับ ร้าน PK หยอดเหรียญวันนี้เรามาล้างเครื่องซักผ้าของยี่ห้อ แอล จี ทั้งหมด ยี่สิบ เครื่องนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าเครื่องซักผ้าที่ไม่มีการล้างนะครับ จะมีคราบลักษณะไงคราบฝังลึกนะครับ เข้ามาดูนะฮะคือตัวนี้ยังไม่มีการล้างเกิดขึ้นนะครับ คราบก็จะสกปรกมากนะฮะเกิดจากพวกน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะแล้วก็มาดูในลักษณะของตัวที่เป็นบริเวณในตัวถังนะครับ ถ้ายังไม่มีการล้างนะฮะคราบที่ฝังลึกอยู่ ในบริเวณตัวถัง นะครับ ก็จะโอ้โห สกปรกมาก เครื่องนี้นะครับ ทาง โปรแมนชั่นหรือว่าสถาบันพัฒนา บุคลากรท้องถิ่นนะครับ ให้ทาง PK หยอดเหรียญมาล้าง ทุกๆหกเดือนนะครับ แต่ว่าคราบที่มันฝังลึกจริงๆอ่ะโอ้โหหกเดือนขนาดนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีการล้างเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าหกเดือนหนึ่งปีสองปีสามปีนะฮะไม่ว่าจะเป็นหยอดเหรียญหรือว่าใช้ในบ้าน แนะนำนะฮะเพราะว่าเพื่อสุขภาพของตัวท่านเอง นะครับ ยิ่งล้างบ่อยก็ดีนะฮะ กลิ่นของผ้าก็จะไม่มีการเหม็นอับนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่พวกแบคทีเรียที่เกิดจากตัว ความสกปรกก็จะไปฝังอยู่ในตัวเนื้อผ้านะครับ ก็แนะนำ ถ้าเป็นหยอดเหรียญจริงๆก็อย่างน้อยนะครับหนึ่งปีต้องมีการล้างเกิดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ ช่างกำลังทำการถอดเครื่องเพื่อทำการล้างนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมีลักษณะของฝานะครับ แล้วก็จะมีตัวถังเลย เราจะยกออกมาล้างเพื่อความสะอาดของลูกค้าพูดตอนแรกนะครับ เครื่องซักผ้าที่ไม่มีการล้างหรือว่าเอ่อมันสกปรกจริง อย่างช่างทั่วไปก็คือเวลาการล้างเขาก็จะล้างทั้งเครื่องตัวนี้เลยนะฮะไม่มีการถอดชิ้นส่วนออกมา เพราะว่าชิ้นส่วนตัวนี้มันออกมาจากเครื่องซักผ้านะครับ แต่ว่า PK หยอดเหรียญของเรานะครับ ก็จะถอดชิ้นส่วนตัวนี้ออกไปนะฮะชิ้นส่วนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะฮะส่วนที่อยู่ด้านในของ เอ่อตัวถังก็จะถอดออกให้ ถ้าไม่มีการถอดนะฮะถ้าไม่มีการถอดถ้ามีการล้างอย่างเดียวนะครับ คราบที่สกปรกที่ฝังอยู่ด้านในอย่างเงี้ย บริเวณอย่างนี้นะครับอ่าบริเวณอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้า PK หยอดเหรียญปุ๊บเราก็ถอดออกมาให้นะครับ คิดดูครับผมคราบตัวเนี้ยเนี่ย ตัวนี้ฮะตัวนี้ อ่าเห็นไหมฮะถ้ามีการถอดปุ๊บช่างมาล้างยังไงก็สกปรกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทางเราถอดให้เกลี้ยงเลยนะครับ ก็ถอดจานถอดอะไรออกมา อุปกรณ์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราล้างทั้งตัวอย่างเงี้ย รับประกันว่ายังไงก็ ยังมีคราบสกปรกที่ฝังอยู่ด้านในแน่นอนนะครับ จากบริเวณตัวหัวเอง ตัวบริเวณด้านข้างของเขาเอง ฝากนิดนึงครับผมสำหรับ PK หยอดเหรียญเรานะครับ ตอนนี้เรามีช่างสวิตนอกสถานที่ เครื่องมีปัญหา ตัวรับเหรียญไม่รับเหรียญหรือว่าแผงวงจรมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องซักผ้าเอง หรือว่ากล่องเครื่องซักผ้าเองนะครับ ก็ทักมาได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง สาม หก สี่ เจ็ด เก้า นะครับไม่ ไม่ทำให้คุณลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะครับ